ครับในโลกยุคปัจจุบันนี้นะครับเราก็คงเห็นนะครับในการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะยิ่งของสื่อมวลชนในหลายสาขานะครับที่ต้องขยับเข้าสู่โลกในยุคดิจิทัล แล้วก็โลกในยุคออนไลน์นะครับสิ่งที่สำคัญตอนนี้นะฮะหลายที่เนี่ยก็พยายามพัฒนาเข้าไปในสื่อที่เรียกว่าเป็นสื่อที่ติดตัวคนได้ ซึ่งตอนทุกวันนี้สื่อที่ติดตัวคนได้เห็นชัดเจนก็คือสมาร์ทโฟนนะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในคำที่เรียกว่านักข่าวที่จะต้องมุ่งเน้นในเรื่องข้อมูลข่าวสารที่ต้องมาจากหลายแหล่งนะครับแล้วก็นำเอาข้อมูลข่าวสารเนี่ยพัฒนานะครับไปในทุกแพลตฟอร์ม ตอนนี้ก็มีศัพท์ใหม่เรียกว่าเป็น Mobile First Journalist นะครับก็คือว่าข่าวทุกข่าวเนี่ยที่จะส่งไปยังผู้รับสารเนี่ยมันต้องผ่านไปทางสมาร์ทโฟนนะฮะในตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางคณะการสื่อสารมวลชนนะครับซึ่งก็มีทั้งอาจารย์นะครับในฝั่งของนักวิชาการและก็ในส่วนของนักศึกษาที่ต้องฝึกปฏิบัติ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะจับมือร่วมกันกับเชียงใหม่นิวส์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านยุคเปลี่ยนแปลงที่สลัดคราบของความเป็นกระดาษเนี่ยทิ้งไปนะครับแล้วก็เข้าสู่โลกของออนไลน์ แล้วก็จะพัฒนาเป็น Data Journalism แล้วก็รวมไปถึง Mobile First Journalism ต่อไป